ครับวันนี้พามาดูกล้วยเอ่อน่าจะเล็บมือนางนะครับ เพราะว่าพิมพ์โพสต์ลงไปในคลิปก่อนหน้าบอกว่าเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ แต่ว่าสายพันธุ์อะไรมาจากไหนยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็ไม่มีเวลามาดูแค่สองอาทิตย์นะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้คือสุกแล้วนะครับ พอมันสุกแล้วมัน มันจะเปลือกมันจะแตกนะครับ ดังนั้นเราต้องตัดนะครับ บางคนบอกให้มันเหลืองก่อนค่อยตัด มันต้องตัดเลยนะครับ ถ้าไม่ยอมตัดมันจะเป็นอาการแบบนี้นะครับ เนี่ยคือมัน พอมันสุกแล้วมันจะ เปลือกมันจะแตกออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไม่สวยแล้วก็ผลผลิตแล้วก็เสียหายนะครับ โอเค ดังนั้นวันนี้จะต้องตัดนะ โอเค ขออนุญาตตัดก่อน อ่าถ่ายให้ดูนะครับ หน้าอกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช้ไม้ค้ำก็จะ แล้วพอดีครับ วันที่สองครับ ก็เป็น วัน ทำบุญพอดีครับ อ่า เรียบร้อย นี่ครับ เสียหายไปเลยครับ ผลผลิตไปสองหวี นะครับ สองหวีครับ นี่คือ เครือที่คิดว่ามันก็สมบูรณ์นะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเล็กนะครับ นี่ถือว่าใหญ่นะครับเนี่ย โอเค เอามาวางให้มันสวยๆหน่อยสิ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู อีกหลายๆเครือเนาะ วันนี้เอา เอาให้หมดเลย ครับ อ่า อีกเครือหนึ่งครับนี้ อ่า วันนี้ได้ละ สองครับ สอง